เนาะ เนาะ
ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องผู้ใหญ่น้อยคนมักนกเขาเนาะ เช้านี้บรรยากาศอยู่บ้านฝนตกครับ ช่วงเช้า ฝนตกมาแต่เมื่อคืนครับ ตี 5 มื้อนี้ก็เตรียมตัวไปประชุมครับ <laughs> เตรียมตัวไปประชุม มื้อนี้ก็ไป มื้ออื่นก็ไป อาหารเช้ามื้อนี้ก๋วยจั๊บพี่น้อง ก๋วยจั๊บเมืองอุบลครับ น้องสาวฝากมาให้กินนี่ละ อาหารเช้ามื้อนี้เนาะ ก๋วยจั๊บฮ้อนๆ ครับ ยามเช้าฮ้อนๆ
เข้ากับบรรยากาศติ
บรรยากาศครึ้มๆ <laughs> พี่น้อง กินเทิงฮ้อนเทิงเผ็ดครับ โอ้ คักขนาด ขออนุญาตเนาะครับ เทิงกินเทิงเว้าพี่น้อง เทิงกินเทิงเว้า อาจจะลงคลิปหน่อยๆ สั้นๆ บ่ให้พี่น้องผู้ติดตามช่องผู้ใหญ่น้อยนะครับ กราบขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนทุกกำลังแรงใจนะครับ เพราะว่าเป็นทางพี่น้องทาง สปป.ลาวก็ดีนะครับ หลายๆ ท่านเนาะ ก๋วยจั๊บครับ กินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บพี่น้อง ก๋วยจั๊บหมูยอ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องนะครับ เทิงกินเทิงเว้าไว้ พี่น้องหัวเราะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ
แตกกลางบ่